คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆทุกชนิด เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับการแนะนำจากผู้ปกครอง
สวัสดีครับแอดมินคิมนำโชคพารวย สวัสดี เอฟ ซี พี่น้องทุกท่านครับผม ครับผมวันนี้นะครับผมก็จะพา เอฟ ซี พี่น้องนะครับมาชมแนวทางหวยรัฐบาลไทยนะครับสูตรเจาะสามตัวเน้นๆนะครับในงวดประจำวันที่หนึ่งมีนาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับกับสูตรของมังกรทองนะครับ ครับผมเข้ามาแล้วนะครับผมถ้าชื่นชอบนะครับแอดมินคิมนำโชคพารวยนะครับก็ขอฝากด้วยนะครับฝากกด Subscribe นะครับ กดไลค์นะครับกดติดตามนะครับให้แอดมินคิมนำโชคพารวยด้วยนะครับเพื่อจะได้เป็นกำลังใจนะครับหาตัวเลขเด็ดๆแม่นๆนะครับให้ เอฟ ซี พี่น้องรับชมในครั้งต่อๆไปนะครับ ก็ได้มี เอฟ ซี พี่น้องได้คอมเมนต์เข้ามานะครับทางไลน์นะครับว่าอยากจะได้สูตรเจาะสามตัวนะครับในงวดที่แล้วเข้าสามตัวนะครับในสูตรตารางนะครับก็ขอแสดงความยินดีกับ เอฟ ซี พี่น้องที่มีความโชคดีด้วยนะครับ แนวทางงวดที่แล้วนะครับผมก็เดินทางมาถึงของรัฐบาลไทยนะครับก็เดินทางมาถึงวัน ที่พฤหัสนะครับพฤหัสที่สิบเจ็ดนะครับ หวยออกวันที่สิบเจ็ดนะครับเมื่อกี้นะครับตรงกับวันพฤหัสนะครับผม นะครับเลขที่ออกศูนย์ เก้า แปด ห้า เจ็ด เก้านะครับศูนย์ เก้า แปด ห้า เจ็ด เก้านะครับเลขล่างห้า เจ็ดเลขบนเก้า เจ็ดนะครับสำหรับตัวเลขของรัฐบาลไทยนะครับแอดมินก็จะไปทำไปตามสูตรนะครับของมังกรทองนะครับงวดที่แล้วก็ได้มี เอฟ ซี พี่น้องได้มีความโชคดีนะครับเข้าสามตัวตรงนะครับก็เอาสูตรมังกรทองไปเจาะนะครับก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ เลขก็มาตามสูตรนะครับสำหรับแอดมินก็จะใช้เลขสูตรนะครับเป็นสูตรตารางวันนะครับ สูตรนี้นะครับผมเป็นสูตรตารางวันนะครับของมังกรทองนะครับแอดมินก็มีอยู่สามสูตรนะครับก็มีสูตรมังกรทองนะครับและก็สูตรเดินดีนะครับและก็สูตรถึงเงินนะครับ สูตรนี้นะครับใช้ได้รัฐบาลไทยนะครับแล้วก็ลาวพัฒนานะครับใช้ร่วมกันได้นะครับเป็นเลขกำลังวันนะครับ สำหรับฮานอยแล้วก็หวยหุ้นนะครับใช้ไม่ได้นะครับสูตรนี้นะครับใช้ได้เฉพาะรัฐบาลไทยนะครับเป็นแล้วก็ลาวพัฒนานะครับเป็นสูตรดูแล้วรวยนะครับ ในงวดที่แล้วของไทยก็เข้าดีนะครับเข้ามาตั้งแต่สามงวดติดเลยนะครับสำหรับสูตรนี้นะครับแอดมินยังไม่ได้เปลี่ยนเลยนะครับสูตรนี้ใช้สามเดือนนะครับ สูตรไหนเข้าดีก็จะใช้สูตรนั้นนะครับตั้งแต่วันจันทร์นะครับที่สิบเจ็ดมีนานะครับเลขที่ออกนะครับผม อ่าเลขที่ออกสองเก้าเก้าสองล่างนะครับห้าเก้าบนหรือว่าห้าเก้า เก้าห้า นะครับ อ่าบนนะครับเป็นหนึ่งเก้าห้านะครับเดี๋ยวเอ็มก็จะเช็คก่อนใช่หรือไม่นะครับ อ่าเลขออกหนึ่งเก้าห้านะครับผมเลขบนนะครับตรงกับวันจันทร์นะครับวันจันทร์ที่สิบเจ็ดนะครับออกวันที่สิบเจ็ดนะครับ และก็เลขล่างเก้าสองของวันจันทร์ก็มานะครับนี่นะครับผมเข้าทั้งล่างทั้งบนเลย นะครับแอดมินจะใช้สูตรนี้นะครับในการคำนวณนะครับสำหรับวันอังคารนะครับเลขออกสามสิบนะครับเลขบนออกสามศูนย์เจ็ดนะครับตรงกับวันอังคารนะครับนี่นะครับ โอ้เลขบนบอกสามศูนย์แปดโทษทีนะครับสาม สามศูนย์แปดนะครับเลขล่างสามสิบนะครับนี่นะครับวันอังคารก็มาตามสูตรเป๊ะเลยนะครับมาเลขหัวทั้งนั้นเลยเลขเก้าก็ใช่เลขสามก็ใช่นะครับสำหรับรัฐบาลไทยนะครับ สำหรับล่าสุดนะครับผมก็เข้าดีนะครับผมเข้าตั้งแต่วันพฤหัสเลย นะครับเลขที่ออกนะครับห้าเก้าเจ็ดนะครับเลขบนมาหมดเลยนะห้าเก้าเจ็ดมาหมดเลขล่างเจ็ดห้านะครับ มาทั้งสามตัวเลยนะครับแตกทั้งสามตัวนะครับ เอฟ ซี พี่น้องเอาไปจับคู่จับวินนะครับแอดคิมก็ ขอแสดงความยินดีกับ เอฟ ซี พี่น้องที่มีความโชคดีนะครับกับตัวเลขแนวทางนะครับ โอเคนะครับสำหรับถัดไปจะเป็นวันอังคารนะครับวันที่หนึ่งมีนาตรงกับวันอังคารนะครับแอดมินก็จะเจาะไปตามสูตรนะครับแอดมินก็จะเจาะสูตรนะครับก็จะใช้สูตรของมังกรทองนะครับก็จะมีเลขสาม เลขศูนย์นะครับเลขส่วนเกินนะครับเลขตารางก็จะมีเลขสามเลขห้าเลขเจ็ดเลขสี่เลขหนึ่งนะครับสำหรับเลขสามนะครับผมเป็นเลขหัวก็ลองดูนะครับผมเนาะสำหรับแอดมินว่าจะเอาละครับไปตรงกับเลขเจ๊ฟองเขาเนาะนะครับกลัวมันอั้นนะครับก็เลยจะเลี่ยงมาเป็นเลขเจ็ดแล้วกันนะครับสำหรับสูตรเจาะสามตัวนะครับผมแอดมินก็เจาะออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับ เอฟ ซี พี่น้องที่ถามหากันเข้ามานะครับผมเนาะก็จะสูตรเจาะสามคู่นะครับสำหรับ สามตัวก็จะคัดให้อยู่นะครับผมเนาะจะให้เจาะในตารางแอดมินก็จะเจาะในตารางนั้นได้หกคู่นะครับแล้วก็จะคัดออกเรื่อยๆนะครับให้เหลือน้อยที่สุดนะครับ อ่ะก็มาดูกันเลยนะครับสำหรับสูตรเจาะสามตัวในตารางนะครับ อ่ะเลขในตารางนะครับแอดมินก็จดไว้เรียบร้อยแล้วนะครับผมเนาะคำนวณออกมาแล้วนะครับสำหรับสูตรของเรานะครับ เลขในตารางนะครับก็จะมีอยู่ที่นะครับผม เลขสามนะครับเลขสามอ่ะพี่น้องเห็นหรือเปล่ามีเลขสามมีเลขเจ็ดเลขศูนย์เลขหนึ่งเลขสี่นะครับสำหรับเลขในตารางนะครับสูตรเจาะสามตัวเน้นๆนะครับผม เจาะนะครับผมเจาะได้สามคู่นะครับผมเนาะตัวแรกก็คือเจาะอยู่ที่นะครับ เจาะศูนย์ นะครับเลขสามแอดมินไม่เจาะนะครับไปตรงกับเลขสำนักดังนะครับอันแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับศูนย์ก็จะมีศูนย์ หนึ่ง ห้าศูนย์ แล้วก็ศูนย์ สี่นะครับเจาะสี่คู่เออเจาะสามคู่โทษที เจาะสามคู่นะครับผมสำหรับเน้นเจาะศูนย์นะครับอ่าโอเคเนาะ ตัวที่สองนะครับก็จะเจาะนะครับผม เจาะสามคู่มันก็จะมีศูนย์ เจ็ด เจ็ดหนึ่ง แล้วก็เจ็ดสามนะครับ อันนี้สูตรเจาะสามตัวนะครับสำหรับสูตรเจาะสองตัวแอดมินก็จะคัดออกเรื่อยๆนะครับ เอฟ ซี พี่น้องได้รับชมนะครับสำหรับตัวสุดท้ายนะครับผมจะเจาะนะครับผม เจาะนะครับผม เจาะอยู่ที่สี่ก็จะมีสี่หนึ่ง สี่หนึ่ง หนึ่งสี่ สี่ห้า ห้าสี่ สี่เจ็ด เจ็ดสี่นะ เด่นสี่นะครับก็จะเจาะนะครับสามคู่นะครับสำหรับสูตรเจาะของเราแอดมินก็เจาะในตารางนะครับสำหรับตัวเด่นนะครับแอดมินจะติ๊กให้นะครับสำหรับคนงบน้อยเนาะ ก็จะมีศูนย์หนึ่ง นะครับ ศูนย์สี่ นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเจ็ดศูนย์ นะครับแล้วก็เจ็ดหนึ่ง นะครับสำหรับสี่ก็ระวังสี่หนึ่งนะครับแล้วก็ สี่เจ็ด เจ็ดสี่นะครับ หกคู่นะครับผมเจาะเน้นๆนะครับสำหรับคนงบน้อยนะครับพี่น้องที่ไม่ชื่นชอบตัวที่แอดมินวงกลมไว้ให้ คัดในตารางเลยนะครับมีสิทธิ์เข้าทุกตัวงวดที่แล้วเข้าสามตัวเลยนะครับ สำหรับสูตรเจาะแอดมินประกบคู่ให้ในตารางเลยนะครับก็จะเจาะได้หกคู่นะครับสำหรับ ใครที่อยากได้น้อยคู่เดี๋ยวแอดมินจะคัดไปให้นะครับคัดเรื่อยๆนะครับ สำหรับตัวที่หนึ่งก็อยู่ที่สามศูนย์เจ็ด ศูนย์สามเจ็ดนะครับ ศูนย์สามเจ็ดหรือว่าศูนย์เจ็ดสามนะครับ ตัวที่สองก็ศูนย์เจ็ดสี่ เดี๋ยวแอดมินจะคัดสูตรสองตัวให้นะครับ ให้มันเหลือน้อยที่สุดนะครับจะคัดออกมาเรื่อยๆ อันดับที่สามก็คือสาม สาม สี่ เจ็ดอันนี้คือเลขในตารางล้วนๆเลยนะครับ เลขสูตรของมังกรทองล้วนๆนะครับคัดมาจากตารางเลยนะครับ อันดับที่นะก็มีจะมีห้า เจ็ดสี่นะครับสำหรับคนที่สนใจน้อยคู่เดี๋ยวแอดมินจะคัดออกเรื่อยๆนะครับ อันนี้คือเจ็ดสี่หนึ่งนะครับอันนี้คือเลขในตารางนะครับประกบคู่เนี่ยก็ห้าศูนย์หนึ่ง นะครับหรือพี่น้องจับคู่ได้ยังไงก็ ลองจับดูนะครับอันนี้แอดมินจับมาได้ในตารางนะครับเพราะว่างวดที่แล้วเข้าสามตัวนะครับ อ่าอันนี้คือตารางสูตรนะครับคัดจากตารางสูตรหรือพี่น้องจะลองจับคู่จับวินดูก็ได้นะครับอันนี้สำหรับสูตรเจาะสามตัวนะครับเดี๋ยวแอดมินก็จะคัดออกมาเรื่อยๆให้เหลือน้อยที่สุดนะครับ ครับผมสำหรับ เอฟ ซี พี่น้องที่ชื่นชอบแนวทางนะครับสูตรเจาะสามตัวนะครับถ้าชื่นชอบก่อนออกไปก็อย่าลืมกด Subscribe นะครับกดไลค์นะครับ ให้แอดมินด้วยนะครับสำหรับ เอฟ ซี พี่น้องที่เข้ามาใหม่นะครับถ้าชื่นชอบแนวทางหวยลาวหวยรัฐบาลไทยโอ้นะครับผมหวยรัฐบาลไทยนะครับในงวดวันที่หนึ่งมีนานะครับสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับถ้าชื่นชอบนะครับผมก็อย่าลืมกดติดตามนะครับที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับแจ้งเตือนไว้นะครับเพื่อจะไม่ได้พลาดการแจ้งเตือนในคลิปต่อๆไปนะครับ ครับผมสำหรับ เอฟ ซี พี่น้องจะได้สูตรสองตัวนะครับก็หรือว่าสูตรเม็ดเดียวเน้นๆก็คอมเมนต์เข้ามานะครับแอดมินก็จะรีบไปค้นหาสูตรเด็ดๆ เอฟ ซี พี่น้องรับชมนะครับสำหรับวันนี้แอดมินคิมนำโชคพารวยก็ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้โชคดีทุกท่านนะครับผมสวัสดีครับ